คือวันนี้มีเปิดตัว ที วี ซี นะคะ ครั้งแรกที่นี่เลยค่ะ แล้วก็มี Behind the Scene ด้วย ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการเผยแพร่ในออนไลน์ต่อจากนี้เนาะใช่
ครับ
อะไรสาเหตุที่เลือกน้องวินมา
โอ้โห สาเหตุที่เลือกคุณวินไม่ยากเลย คือเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก อย่างที่พิมพูดซ้ำๆกับทุกที่เลยว่าคุณวินเนี่ยคือทำงานหนักมากแต่ว่ายังดูดีเสมอเลย พิมก็เลยรู้สึกว่าคุณวินเนี่ยก็เลือกสินค้าเนี้ยเหมือนกันพอเราได้คุยกันเขาก็เลือกสินค้า HERSHEY'S LET'S MOVE เนี่ยเป็นเครื่องดื่มประจำวันเช่นกันก็เลยรู้สึกว่าตอบโจทย์กันและกันได้ดีมากๆค่ะ
ครับ
ก็เป็นคุณวินเนี่ยแหละเหมาะสมที่สุดแล้ว
วินนะครับรู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาเป็น
โอ้ดีใจมากๆเลยครับ จริงๆก็ต้องบอกเลยว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสผมได้มาบอกสินค้าดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้รับทราบนะครับผมก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นอะไรที่ลงตัวแล้วก็ตอบโจทย์ซึ่งกันและกันมากๆนะครับทั้งในเรื่องของที่เราเป็นคนดูแลสุขภาพของเราเองแล้วนะครับแล้วก็ตัวของเครื่องดื่มที่ตอบโจทย์ในการดูแลสุขภาพของเราด้วยครับ
อยากให้วินพูดวิธีการกินว่าเป็นยังไงบ้างเห็นเมื่อกี้บนเวทีก็มีการแบบว่าต้องทำยังไง
ครับ จริงๆวิธีการกินคือง่ายมากเลยนะครับผมแค่ฉีกซองนะครับแล้วก็เทลงแก้วหรือว่าตัวเครื่องปั่นก็ได้แล้วแต่รูปแบบที่เราอยากทานร้อนทานเย็นทานปั่นคือได้หมดเลยนะครับแล้วก็ผสมน้ำเท่านั้นเองครับได้
รสรสชาติเป็นไงบ้างครับอร่อยหรือว่าอะไร
อร่อยแน่นอนเลยครับมันคือแบบอร่อยตั้งแต่กลิ่นแล้วตั้งแต่ที่เราฉีกซองแล้วก็ได้กลิ่นที่หอมชวนใจให้เราอยากดื่มแน่นอน
อย่างนี้
เอาสุดท้าย
เหมาะกับผู้บริโภคแบบไหน
โห ผู้บริโภคอย่างคอนเซปต์ของเราคือ all gen enjoy จริงๆค่ะ
อืม
ก็คือทุกเพศทุกวัย
จริงๆครับ
แล้วก็ทุกตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุคือทานได้หมดเลย เพราะเราเป็นชงดื่มเนาะก็คือไม่มีอันตรายแน่นอนก็อร่อยแล้วก็ปลอดภัยมีประโยชน์ด้วยค่ะ
อืม อืมทุกเพศทุกวัยจริงๆครับคืออย่างอย่างของผมก็คือแอบไปป้ายยาคุณพ่อเรียบร้อยแล้วที่บ้านคือทุกคนตอนนี้คือชงทานกันหมดเลยครับเพราะว่าจริงๆคุณพ่อสายออกกำลังกายเหมือนกันครับผมก็มีโอกาสได้ทานแล้วเหมือนกันก็ชอบมากๆครับ
ใช่ค่ะทุกเพศทุกวัย หุย เพิ่งรู้
อยากให้ทั้งสองท่านฝากผลิตภัณฑ์ว่าติดตามได้ที่ไหนแล้วถ้าใครสนใจต้องยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ก็พิมพ์ฝาก HERSHEY'S LET'S MOVE Cocoa Protein ตัวนี้นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับ Hershey เนี่ยเป็นเจ้าแรกเลย ซึ่งเป็นโกโก้โปรตีนสำหรับ ทั่วเจ้าแรกของโลกเลยค่ะที่เป็นผงชงดื่มเนาะก็อยากจะให้ลองชิมกันรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนหอมละมุน
อืมครับ
แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพของทุกท่าน แล้วก็อยากจะไปอยู่ในใจของทุกๆคนในครอบครัวเนาะเพราะว่าสามารถทานได้ทุกคนในครอบครัวเลยมีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอนค่ะ
ครับ ครับเช่นกันเลยครับผมก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆครับผมอย่างของผมก็คือทั้งคุณพ่อทุกคนในครอบครัวคือโดนป้ายยาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจลองดูครับรับรองว่าคุณจะติดใจแน่นอนเลยครับเพราะว่ารสชาติของเขาอร่อยแล้วก็ดื่มง่ายมากๆเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะ
ขอบคุณ
insert
คะ
นะครับขอบคุณ
แป๊บนึงครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวพูดก่อน insert ก่อน